นี่คือเวลาเปิดลิฟต์ครับ เราก็จะเปิดแบบระดับนี้ตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสิบล้อหรือ ปิกอัพหรืออีแตนนะครับ เราไม่ได้ทำให้มันเร็วนะครับ ลงเราก็ลงช้าๆนะครับ ไม่ได้ลงเร็วนะครับ เราควบคุมความเร็วที่ ประมาณนี้นะครับ นี่เราใช้หม้อแบตเตอรี่ของ สิบล้อนะครับ หม้อใหญ่นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบแอมป์ ไม่มีปัญหากับลิฟต์ท้ายนะครับ มีปัญหาแค่แบตเตอรี่นะครับ เปิดปิดขึ้นลงตามจังหวะ นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ รถคันนี้ จะไปรับไข่ที่ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไข่นะครับ เพื่อเอาไข่ไก่นะครับ เข้าลงฟักเป็นลูกไก่นะครับ ปัญหาแค่แบตเตอรี่ลูกเดียวนะครับ โอเคไหมครับ?